ครับวันนี้เราจะมานำเสนอเมนู แกงกะทิไก่ใส่หน่อไม้สดนะครับ วัตถุดิบของเราก็จะมีไก่ หน่อไม้ต้ม หน่อไม้สดนะครับเราก็มาต้มแล้วก็จะหั่น เป็น ชิ้นยาวๆ ชิ้นเล็กๆยาวๆนะครับ ตามรูปเลย เสร็จแล้วเราก็จะได้ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็เป็นพริกแดง หั่นแฉลบ ใบมะกรูดใบโหระพา วัตถุดิบเราพร้อมแล้วเราก็มาเปิดไฟตั้งกระทะ ใส่กะทิลงไป ครึ่งกล่องก่อนนะครับ ผมจะใช้เป็นกะทิกล่องนะครับเพื่อความสะดวก อันนี้เราก็ ให้กะทิเดือดให้กะทิแตกมันก่อนนะครับ ให้กะทิเริ่มเป็นตาแตกมัน แล้วเราก็จะใส่พริกแกงลงไป อันนี้กะทิของเราก็เริ่มเดือดแล้ว เริ่มแตกเป็นตาตาแล้วครับ กะทิเราเริ่มได้ที่แล้ว เราก็ใส่พริกแกงลงไป พริกแกงนี่ก็เป็นพริกแกงกะทิซื้อมาจากตลาดนะครับ แล้วก็ คนๆ ให้พริกแกงกับกะทิเข้ากันดี เดี๋ยวเราจะค่อยๆเติมกะทิไปเรื่อยๆนะครับถ้ารู้สึกว่า มันแห้งเราก็จะเติมกะทิเพิ่มไปครับกะทิที่เหลือ แต่นี้พริกแกงน้อยไปหน่อยแล้วก็เพิ่มไปอีกนิดนึง แล้วก็เติมกะทิลงไปอีก แล้วก็ผัด เพื่อให้กะทิของเรา กับพริกแกง เข้ากันนะครับ แล้วก็ยี้ๆให้พริกแกง ละเอียดละเอียดละลายเข้าไป พอกะทิของเราแตกมันนะครับมันก็จะขึ้นมาเป็นเม็ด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  ครับ ทีนี้เราก็จะใส่ วัตถุดิบของเรา พระเอกของเราก็คือ เนื้อไก่นะครับ วันนี้ผมใช้เป็นปีกไก่นะครับ พอดีที่บ้านมีปีกไก่อยู่ ก็เลยใช้ปีกไก่ หน่อไม้นี่เราก็ไม่ได้ซื้อนะครับ ก็หักมาจากหลังบ้านครับ แล้วก็เติมกะทิที่เหลือลงไปครับ แล้วก็รอให้เดือดอีกสักหน่อย ช่วงนี้เราก็รอให้กะทิเดือดก่อนครับ ถ้าน้ำน้อยเราก็เติมน้ำเพิ่มอีกนะครับ ตอนนี้กะทิของเราก็เริ่มเดือดแล้ว เราก็คนๆให้เข้ากัน นี่เป็นปีกไก่ล้วนนะฮะ ตอนแรกตั้งใจว่าจะซื้อมาทอด พอดีเจอหน่อไม้หลังบ้าน ก็เลยเปลี่ยนใจเป็น แกงหน่อไม้ดีกว่า ทอดกินบ่อยแล้ว แล้วใช้น้ำล้างกะทิ ล้างกล่องกะทิเพิ่มลงไปครับ ปีกไก่สุกง่ายครับ เราก็ปรุงรสด้วย ผงชูใจ เฮียชูของเราเพิ่มความอร่อย 2 ช้อน ตามด้วยเกลือครับ เพิ่มความเค็ม น้ำปลา เพิ่มความหอมนะครับ มันจะหอมน้ำปลา เนื้อเครื่องปรุงไม่เยอะครับ ก็มีแค่ ผงชูรส เกลือ น้ำปลา ตัวนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับ จะใส่น้ำตาลมะพร้าวด้วย แล้วก็น้ำตาลทรายด้วย ตามด้วยหน่อไม้ หน่อไม้ต้มของเรานะครับ ที่หั่นไว้แล้ว ก็ใส่ลงไป สำหรับใครชอบ น้ำมากน้ำน้อยก็ใส่ได้ตาม ชอบนะครับ แต่ผม ไม่ชอบน้ำเยอะฮะ ก็แกงแค่พอน้ำท่วมๆ ครับ ก็คนให้วัตถุดิบของเราทุกอย่าง เข้ากันดี ให้น้ำพอท่วมๆครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็รอให้เดือด ไก่นี่เป็นไก่ตลาดฮะ สุกไม่ยากครับ ปีกไก่สุกง่าย ถ้าใครมีเครื่องในไก่ก็ใส่ได้นะครับ จะใส่ตับไก่กึ๋นไก่อะไรได้ ผมก็เพิ่มน้ำตาลทรายไปอีก2ช้อน เพิ่มความเข้มข้นครับ ตัดด้วยเกลืออีกหน่อยหนึ่ง ทีนี้ก็รอเดือดรอไก่สุก พอหน่อไม้ของเรานี่สุกแล้ว ชิมเบิ้ง ว่ารสชาติเป็นจั่งใด แซ่บอยู่บ่ รสชาติถูกใจแล้ว เราก็เติมพริกแดงของเราไป เพิ่มสีสันความสวยงาม สุดท้ายด้วย ใบมะกรูดกับใบโหระพาเพิ่มความหอม เท่านี้แกงไก่ ใส่หน่อไม้ต้มของเราก็เป็นอันเสร็จ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรา นี่ครับ เสร็จแล้วก็ตักใส่ชามเสิร์ฟได้เลยครับ ขอบคุณครับที่รับชมจนจบ ไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ